แต่ปกติมันสตาร์ทได้นะถ้าใส่แบตอะ ใช่ไหมถ้าใส่แบตมันก็สตาร์ทได้ปกติ
ใช่จ้ะใช่จ้ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงเบียร์ ยังไม่ได้คีบขั้วบวก
ลองเทส
อ้าว
อ่ะ
ถือว่าโอเคนะครับ
พี่สองคน ขึ้นไปขยับแขนขยับอะไรให้พี่เขาดูหน่อย หมุนได้ไหมนะเอาหมุนปิดปั๊มก่อน
ราคาเปิดไว้เท่าไหร่นะครับ ราคาเปิดไว้เท่าไหร่นะ
50
50ราคา50
500,000อะ
ใช่ครับ ก็ถือว่าสภาพขนาดนี้ก็ราคาขนาดนี้ก็ผมก็ถือว่าโอเคแล้วนะ เอาไปใช้งานได้ครับ
ใช้งานได้สิ
ดีกว่าจอบแน่นอนอย่างเงี้ยนะ มีสลัก หูบุ้งกี่อ่ะหลวม มีชุดโซ่ครับที่ว่า
ช่วงล่างเนี่ยต้องเปลี่ยน
ยืดใช่ครับข้างล่างอ่ะแล้วก็มี sprocket ที่
ใช่พวก roller และเฟรมช่วงล่างแท็กเปิด
ใช่ครับแต่ว่าตัวเดินได้
ยับไม่ได้ ติด
เดินได้ปกติครับแต่ว่า โซ่ แล้วก็มี sprocket ที่ว่าหมดสภาพแล้ว ถ้าราคา50เนี่ยเอาไปทำอีกหน่อยเลยก็ใช้งานได้ครับคันนี้ ถือว่าโอเคเลย ครับท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยครับคันนี้นะครับขายอยู่ บุ้งกี่ใช้ได้ครับแต่ว่าหู บุ้งกี่ ต้องทำหน่อยต้องทำเลยแหละครับบุ้งกี่แต่ว่าบุ้งกี่หนาอยู่ขุดได้ครับ โอเคครับสภาพใครรับได้มาเอาได้เลยครับคันนี้ ราคา500,000นะครับต่อรองมาคุยกันที่หน้างานได้เลยครับ ครับ เครื่องไม่โหลดเท่าไหร่นะ โดยรวมโอเค โดยรวมถือว่าโอเคเลยครับ เครื่องควันไม่มีควันเท่าไหร่ด้วยครับ สนใจติดต่อได้เลยครับปั๊มก็ถือว่า ปั๊มสวยนะ ปั๊มสวยเลยครับสวยเลย รถ ใช้งาน ของทางครับคันนี้นะ ข้างล่างก็โอเคครับ ข้างล่างก็พอได้ แต่ว่าโซ่ต้องทำกับ sprocket ครับ ส่วนพวกตัวเดินต่างๆ ก็มีแตกบ้างนะ แตกบ้างแต่ราคาเนี้ยเอาไปทำงานได้เลยครับ คุณคิดอะไรเยอะแล้วราคา50ขายครับพี่ เดี๋ยวผมไปพาไปดูไมค์ครับ
ให้เขาถ่ายหน้าจอ
ครับ เดี๋ยว ขอถ่ายหน้าจอหน่อยครับชั่วโมงเท่าไหร่ไม่รู้ ชั่วโมง 6,704 ชั่วโมงนะครับตัวนี้
ครับ
ชั่วโมงถือว่าน้อยอยู่นะ
น้อยอยู่
แต่ว่ารถมันใช้งานนะครับภายในก็ถือว่าโอเคอยู่นะ
ครับ
ก็พอใช้งานได้เลยราคานี้ครับ
เท่าไหร่
เขา ราคา50ครับวันนี้
อ๋อ
ก็ถือว่าโอเคนะ
ครับผม
ดีกว่าจอบ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดู อันนี้ปุ้งกี่นะครับมีชุด ปุ้งกี่ที่ต้องทำครับแต่ว่าสันปุ้งกี่ก็ถือว่าโดยรวมก็พอได้ครับปุ้งกี่ พอใช้งานได้อยู่ มีทะลุต้องปะหน่อยต้องปะตูนหน่อยครับ ราคานี้ โดยรวมก็ถือว่าใช้งานได้นะเอาไปใช้งานได้เลยในราคานี้ครับใครสนใจมาได้เลยครับติดต่อผมได้เลย ติดต่อผมได้เลยครับ ติดต่อผมได้เลยเอกสารครบคันนี้ครับ เอกสารครบ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องนะครับ ดูห้องเครื่อง โอเคครับ ปั๊มชุดแพรโอ้สวยนะ ชุดแพรสวยครับ แพรสวย เครื่องยนต์นิ่งมากเลย 7,000 กว่าชั่วโมง 1,000 กว่าชั่วโมงครับคันนี้เครื่องมิตซู เครื่องนิ่มนะเนี่ย เครื่อง เนี่ยครับ ไม่มีควันเลย เอาละครับผมว่าโอเคนะคันนี้เนี่ย ถือว่าโดยรวมสภาพก็พอใช้งานได้ครับ ใครสนใจโทรมาได้เลยครับ 0854204325 นะครับ Sany ครับ 205 คันนี้ก็ถือว่า โอเค โดยรวมถือว่าดีครับ โดยรวมถือว่าดี ใช้งานได้ในราคานี้ไปเก็บอีกหน่อยหนึ่ง ในราคา50เอกสารครบ ครับใครสนใจโทรมาได้เลยราคานี้ ใครไวใครได้ครับราคานี้นะ ใครไวใครได้ ไม่ต้องคุยเยอะครับ ถือว่าโดยรวมถือว่าโอเคนะ
ครับผม
ทำเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะ ช่วงล่างอ่ะเก็บแล้วก็ชุด บุ้งกี่เก็บหน่อยครับ
มีกี่นะ
ใช่ครับแต่ว่าอันนี้มันไม่กี่ตังค์ครับเปลี่ยนพวกสลักบูทมันก็โอเคแล้วเนี่ย ตีคว้านใหม่ก็ได้แล้วครับ แต่ชุดล่างเนี่ยครับน่าจะต้องทำหน่อย เปลี่ยน sprocket
ยืนตักก็ใหญ่ไม่เดินก็ไม่ค่อยมีปัญหา
ใช่ครับ
ยืนกับที่นะ
ใช่ครับแต่ถ้าราคานี้ใครรับได้มาเอาได้เลยครับเนี่ย ราคา500,000เนี่ย ผมว่าโต <laughs> ราคานี้นะครับได้รถ200ไปใช้งานน่ะทำเพิ่มอีก200,000ผมว่ามันยังคุ้มเลย500,000 600,000อาตีว่า700,000เนี่ยใช้งาน ไม่รู้จะใช้ยังไงเลยครับอย่างเงี้ยนะ ใช้ 5-6 ปีอะ รถเพิ่ง 7,000 กว่าชั่วโมงเองแต่ว่ามัน ใช้งานในไอ้อะไรนะ ทางทำทางอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคนะครับถ้าเกิดใครสนใจติดต่อผมได้เลยนะครับ 0854200435 และไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับช่อง TPL ภัทร ลาไปด้วยรถ Sany Y SY 205C นะครับคันนี้ สวยๆเลยครับก็ถือว่า สภาพโดยรวมโอเคนะราคา 500,000 มีที่ต้องทำก็คือชุดโซ่ช่วงล่างครับ sprocket ตัวเดินก็ใช้ได้อยู่ครับพวก roller carrier สติกเกอร์ก็ ยังอยู่นะรถมันแค่ รถ 7,000 ชั่วโมงครับ เฟรม ไม่ค่อยผุครับผุน้อย แต่ว่า roller ออกมาเยอะหน่อยเพราะว่าโซ่มันยืดแล้วครับใช้เดินใช้งานน่าจะเดินบ่อยอันนี้ครับ เดลโอเคอยู่ครับอ่ะใครสนใจโทรมาแล้วกันนะครับพี่ 0854200435 ช่อง TPL ภัทรเท่านั้นนะครับ ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ทำช่องต่อไปอ่ะเดี๋ยวให้ดูปั๊มอีกรอบหนึ่ง นะครับ เป็นไง นะครับสนใจโทรมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ